สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟดเกมทีวี และในวันนี้เราก็จะมาเก็บตกอัปเดตเกมซากุระกัน ทางซากุระก็ได้มีอัปเดตชุดนักเรียนมาใหม่ ก็จะเป็นชุดที่สามารถเปลี่ยนสีได้ มาดูกันเลย นี่ก็จะเปลี่ยนได้ทั้งสีเสื้อและก็สีโบอะไรพวกนี้ อ๋อ สุดปัง เล่นเกมนี้บอกเลยว่าสุดปังมากๆ ใครที่ยังไม่ได้โหลดก็ลองไปดาวน์โหลดมาดูได้นะครับ บอกเลยว่าเกมนี้สุดปังมากๆสำหรับคนไทยและเทศ สิ่งที่น่าสนใจและน่ารักที่สุดนั่นก็คือ ท่ามาใหม่ โอ้โห นี่เราไปโกรธใครมาเนี่ย โกรธเจดาหรือไง นี่ไงท่าเต้นแบบนี้ นี่ไงเต้นแบบนี้ โจ๊ะโจ๊ะ โอ้โห ชอบอ่ะ เกมนี้คือ เล่นได้ทั้งชายและหญิงนะ เหมาะกับคนทุกเพศทุกทุกวัย นี่ คือท่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ท่า ไปดูที่ไนท์คลับกันเลย นี่ไงก็จะเป็นไนท์คลับแบบนี้ ก็จะมีเพลงมาใหม่ด้วย ผู้ชมมาหน่อย มากันเร็ว ปิดเสียงเพลงในเกมเพราะกลัวลิขสิทธิ์และอื่นๆ ที่จะตามมาในณขณะนี้ ต้องปิดเสียงเพลงในเกมซากุระ และเพิ่มเสียงเพลงในแพ็กเกจคายมาสเตอร์เท่านั้น สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแฟดเกมทีวีทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแฟดเกมทีวีด้วยนะครับ